เลย
เออ
เออไม่มาดูแลเลย
ไอเตอร์วิดูแลแปดเลยอะ
เออ
บ้าบอ
เออ
มีนะตั้งกล้อง ตั้งกล้องมาแล้วเดินเธอหน้านั้น
เออตั้งกล้องอะ
เอามา
หมวกกันน็อกเวลาทำไม หมวกกันน็อกใส่คลิปหรอกเป็นคอนเทนต์เลยล่ะ
โอ้ยแพรมันปั้นเร็วนะปั๊บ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 
ทำดูไร ในคอนเทนต์อีก ไปยืมหมวกกันน็อกพี่แอนมาเจอ
แม่ลองปั้นไหม
แม่มันปั้นไม่ได้ดูแล้ว
อัน
อ่าเด็กๆเอ้ย
ไม่ได้กันเนาะ
ค่ะ
กันพูดเลยว่า
เด็กๆอ่ะเด็กๆว่า
เอ้ยขอบคุณค่ะ
จ้าอ่ะ
มีแบบข้าวโพดมาฝากด้วย
เอาไม่ใส่ เอาข้าวโพดมาให้เด็ก
ข้าวโพดตาชาญด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ว้าว
เออคุณย่าใจดี
อืม นึ่งสุกร้อน
ข้าวโพดข้าวเหนียวหรือเหลืองคะ
ๆข้าวเหนียว
ๆข้าวเหนียว
ข้าวเหนียววะ
ข้าวเหนียวข้าวโพดตาซาน
อืม
โต
อืม ย่าเขาบอกให้ลองปั้นเกล็ดดูเลย
ไม่ได้
สอง
ไม่
ไม่เป็น
คนนั้นยังไม่ผ่านแล้วเราจะผ่านนะ
ได้
อืม
เอ้
ไม่ได้เลยเราค่อยบอกเลยไม่ได้
ย เออ
ไม่ได้จริง
ไม่ได้ดูเดียว
ปานีตปะน้อยป่านนี่
ดูดิเนี่ยดูที่เนี่ย
ถ้าให้ย่าทำนะอันนึงใหญ่อันนึงตุ้ยอันนึง
มันสิมีท้อเดียวที่
เออ
แหม
แม่
เมื่อคืนแนนั่ง
จะไม่ท้อกันเลย
นั่งไม่รู้ปั้นได้หรือเปล่าเมื่อคืนเนี่ย
วิเขาปั้นได้นี่นี่ของเขานี่
เหรอ เหรอเออ
นี่ อันนี้ของไอ้ตืน
ข้าวค่ะป้าไทยบ้าน
เออฮะ
เกือบไม่ได้กินข้าว
เออ
อันนึงจะใหญ่อันนึงจะตุ้ยมัน
ไอ้แนนคือ
ไม่ผ่านคนเดียว
มันกะไม่ถูกเดี๋ยวมัน
เออ เออ
ปั้นเนี่ยมันต้องใช้สมาธิต้องใช้แบบโอ้ยมันเท่าเท่ากัน
บางทีเขาเขาหยิบมาปุ๊บเขารู้เลยเนาะต้องเท่านี้
มือมันมีทันเสมอเลย
เออ
ต้องเสมอบางทีพะตุ้ยบางทีพะจ่อยบางทีพะผลึกไปแล้ว
อ้วนอ้วนพร้อมเหรอย่า
ใช่
เอออดพอปฏิ
เดี๋ยวเขาจะมาถ่ายแล้วเขาเอ้าตรงนี้ทำไมต้วนทำไมตรงนี้ผอม
เออ
มีท้อเดียวที่
เออ
<laughs> ก่อนไปมาเอาคลิปก่อนก่อน
เออ
ไปสิเลย
ไปหาไข่ ไปหาไข่เจียว
โอ
เออ
อ๋อนึกว่า
้
อืม
มาเรียนรู้งาน
นึกว่าแม่สิว่าปั้นซอยมาติ
โอ้ยไม่ได้
โปะปูนนะยังไข่แน่เนาะโปะโปะโปะได้แต่ไอ้
อืม
ใช่
ปั้นเนี่ยโห
ขนาดตะโปกปูนเหมือนเหมือนเหมือนสร้างโคกก็ไม่ได้อีกคือเก่านั่นแหละอืม
มีแต่ แม่มีต้องเอ็ดแต่มันสิเจ็บแอว
อ่า
เออ
แหมน โป๊ะนะกระสิบไม่ได้กระเซินมันปานี่ปานี่ เขาเก่งจริงๆอะสม อืม
อื
แม่ย
ม
<laughs>
อง
อีหลี
ยองไร
สมจริงๆ
ลอยเลยนี่
อืม ใช่เก่งมากเลย
ทั้งสวยทั้งเก่ง
เออ
อ่าทั้ง
อืม
นักพุ่งซื้อๆคนมี
สวยทั้งเก่ง
อืม
นักพุ่งนี่ลอยเลยเด้
อืม
<laughs> ทั้งสวยทั้งเก่งจริง
ฝั่งโน้นก็ก้อนเมฆ ฝั่งนี้ก็เกล็ด
อันนี้ทาง
เห็นพี่นิวัฒน์บอกว่า เร่งให้เสร็จถึงวันที่ยี่สิบเหรอ
มันมีแล้วนี่แล้ว มันมีแล้วนี่แล้ว มันมีวันสุดท้ายแล้วนี่
เออเออ
โอ้ย มันมันเลยกำหนด
เลยกำหนดแล้วเนาะ
เลยกำหนดการ
มันถ้าทำสองคนจะเร็วกว่าใช่ไหมนี่มันมีหลายคนมันเลยไม่เร็ว
<laughs>
ตายแล้ว
สงสัยแอดมินนั่นเอ็ดเธองานสาด้วยนี่
เออสงสัย
เออ
ยานสังหนี
เออ
แม่นหลี
เออ
ถ้าเขาเอสสองคนนะ
แบบ
เร็ว
เออ
เรามาช่วยถ่วงเวลา
ไม่ได้ช่วยให้มันเร็วขึ้นนะ
เออ
ใช่
ช่วยถ่วงเวลา
ถูกต้อง
เออ
แม่นบ่พี่ป้อมเลยบ่เฮ้ย
อืม
อืม
โอเค
แต่แพลวปั้นไวมากนะคะ
อืม เขาแบบหยิบ
อันนี้มันเป็นก้อนหิน
หยิบดินมาปุ๊บเขาจะรู้เลยเท่านี้ไง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่
อ๋อ
ฝั่งนู้นก็ปะแป้ง
มาดูโอ้ย จะเป็นวิน
ปะ
จากนู้น
แล้วเนี่ย
ขีดลายหินอยู่ค่ะ
คิดไรยินเหรออืมอืม
ขีดลายหินให้มันเป็นจุดๆๆแบบนี้เป็น
เป็นลายหิน มันหินเนาะทำให้เป็นเหมือนหินอืมคืออีหลีมายาเนาะ
อืม ชื่ออีหลีออกมาจากถ้ำมันภู เหมือนถ้ำบ้านเฮานะออกมาในรูปหินนะ
เนาะ
เหมือน
แม่นี่ว่าเล่นรู้กับแม่นี่
เออ เออ
เนาะ
สิบคลิปแล้วก็พากันนอน
สิบคลิปก็ทอง
เออ
อย่าบอกได้สิ
เร่งเอาจะได้สิบคลิปแล้วก็ไปไปนอน
เราทั้งวันทำยังไง
เออ
ไม่ถึงสิบ
อ่า
เอ็ดเวิร์ดมือยังไม่ได้หอดหาอยู่
เม
อ่าถ่ายไปเลย
คลิปมันแตกต่างกัน
สวเก่งเด้สว
คลิปแอดมินกับคลิปสวไม่เหมือนกันนะ
เด้อ
บอ
แมน ถ้าคลิปสวเนี่ยโอ้ย
คนละสไตล์
ของย่ายิ่งอันนี้
เออคนละสไตล์
ของย่ายิ่งไปกันใหญ่ตั้งไว้ถูกเห็นแน่ไม่เห็นแน่เลย <laughs> เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเลยของย่าเนี่ยโอ้ย
อืม
เห็นแน่ไม่เห็นแน่ปะ
ขอให้ได้แปดนาทีไปแล้ว
นะคะ
โอ้ลายเกล็ดนี่งามอีหลี
สวยมาก
อืม
สวยมาก
ลงสีขาวก็ยิ่งสวยนะ
ใช่ สวยเนอะ
อืม
มากเราแค่นี้
หมายถึงน้องแพรวสวย
น้องแพรวก็สวยคนปั้นก็สวย
อืม อืม
อร่อยอร่อย
คนปั้นก็สวย
อืมเกตออกจากถ้ำ
เกดก็สวย
มา
อืม
สังคมก็ยืนยิ้มอยู่นั่นแหละเอออารมณ์ดีอะเออ
อารมณ์ ไม่ต้องกินแล้วข้าวเที่ยงวันนี้
อารมณ์ดีอะ
เออ
ดี
อารมณ์ดี
คอยเอ็นมีแห่งปันเลยเนาะ
แหละแม่ย่าจะได้ออกมาสวย
ตอนเย็นให้แพรวจุดธูปอีกนะ
ๆอืม
อืม
โอ้
คน
อันไอ้มืดไว้ยาอาจี้จุดจูบแม่น
บ้า บ้า
อืม
อืมโอ้
แม่ต้องเป็นคนมาจุด
งานอย่า
อืมอ่าบ้านค่อยบอกว่าคนคนปั้นต้องทำ
อืม
เอา
อืม
อ่า
คนปั่นจุดจูบมีเหม็น
คนคนปั้นแม้น เพิ่นเฮออยู่
แม่นเหรอ
งาน
อืมเออ
ฟังยาชิปะเราอะเธอ
เออ
เพิ่นเฮอ
คนสร้าง
โอเค
คนสร้างปั้น
เออ เราแค่คนพูดซื่อๆมันไม่แม่นเนาะ
ขอเลย แมน คนที่ทำเพิ่นออกมา
ใช่ไหม ใช่
เพิ่นให้
เพื่อนจะให้
อืม
เพื่อนจะให้
แพลวก็จุดธูปวันที่ที่มันจะออก
ก็ขอให้เต้ขอให้อ่านั่นแหละให้ให้แม่ย่าให้
มันได้ออกก็จุด เออ
สร้างตัวตนออกมาแล้วก็ให้ได้เฮได้ลั่นได้
อืม
รอบเนาะรอบที่สองเนาะวัน
โชค ได้
ใช่
นี้
อ่ารอบ
ได้แล้ววันพุธ
อืมนั่นแหละให้ได้ แบบว่าเพิ่น อธิบายนั่นเลยเนาะ
อืม
สร้างตัวตนเพิ่นออกมา
อืม
และออกมาได้สวยงาม
อ๋อ
อืม
เพิ่นก็ให้เรา
แมนอยู่อะ
อืม นี่นะ
นะ
ก็
เพิ่นก็ให้เรา
โอ้ตัง
ให้เราได้
ได้ยินไหมคะน้องแพร
ขนาดจะปั้นไม่เสร็จแกก็ให้โชคแล้วอะ
นั่นแหละ
อืม
ใช่
ขนาดปั้นไม่เสร็จเพิ่นยังให้โชคเลย
ตอนเย็นก็ความหวังอยู่ที่น้องแพรนะ
ความหวังอยู่ที่ย่า
อันนี้วันนี้ ถ้าเย็นนี้น้องแพลวจุดนะ เราก็จะมาดูเลขด้วยถ้าถูกนะจะพาย่าวิ่งสิบรอบ
โอ้
ว้าน
ไหวไหมย่า
สิบรอบเลยเหรอ
เต็มเอินอัน
อืม
ทั้งเลทั้งเดินทั้งวิ่ง
เต็มเอินกู้ภัยเลย
อืมสิบรอบ อืม
เทเอิญกู้ภัยมา
ย่าบอกว่าได้อยู่นะแพรว
เอ
เวลาเหนื่อยแล้วก็เดิน
้ย
แข็ง
ดึง
เดิน
แรง
แม้ละแข็ง
เดิน
นะนี่
แรงเลย
ไม่ใช่วิ่งนะตลอดได เหนื่อยก็เดิน เดินไปแล้วก็วิ่งวิ่งไปแล้วก็เดินเอา
ว่า
เออ
สองอันเด้อ
อืม
ไอแอนว่าเตอเราไม่ได้บนวิ่งนะไอแอนว่า
อย่านะพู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 มาแล้วดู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 มาแล้วดูดูดู
พี่แอน ไม่ไม่เข้าไอ้กลุ่มเลยนะ
ดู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 
โอ้
เออมา
ใครม
ขอบคุณสำหรับ
แล้ว
า
ผ้าแสลงค่ะ
เดี๋ยวมาแล้วครับ
ครับสิ่งที่
สิ่งที่ช่างรอคอและรอคอย
สิ่งที่แอดมินไปหามาไม่ได้นะครับ
องค์เขียวมาแล้ว
เออ
วางวางกล้องวางวาง
ก็มาอยู่หน้าห้องย่า
วางกล้อง
หน้า
มาแล้วใส่เลย
มาครับ
วางกล้อง
มามา
นี้มา
วางกล้อง
รอคอย
วาง
เอาวางไว้
แปลน
การยังมาท่านตั้งรักบอกนี่
พูนเนี่ยไปน้ำพูน ไปน้ำพูนกล้องกัน
มันสิถือมันสิถือกล้องกัน
เออบาทนี้
มาแล้ว
การยังไม่ได้ตั้งรักก็ต้องตั้ง
จะได้ร่มกว่าเดิมหน่อยเนาะ
เร็วๆได้เป็นยังไงเนี่ยโว้ย
หัวหน้าสั่งมา
ต้องสามนาทีเลย
ระหว่างแกตั้งกล้องกับสามนาทีก็ได้แล้ว
เร็วปานนั่น
อืม
พี่มืดนำสิ่งนี้มาให้ช่างนะคะ มีแหงขึ้นเนี่ย
เอาเรียกไปเลยนี่
แล้วแล้ว มันไม่ได้สร้างคือตั้งห้องสีหรอก
พูดแล้ว
อืม
เป็นไฟฟ้าอยู่ข้างใน
หืม
บันได
อันใดยัง
บันไดเอาขึ้นมา
มันมีเล็กสองมันมีของอะไรแต่เก่า
ก็คือรับน้ำหนักได้อยู่
ยาเอิ้นของใคร
เออเนาะ
ถ้าพาถือเข้าเลยครับ
แอนลูกยากิน
พี่แอนอยู่โน่นเลยค่ะ จ้าจ้า อันนี้เขาจะมาทำอะไรไอ้นั่น ฮะทำร่มใช่ไหม
เอาหยิบไปนี่
อืม
หยิบหยิบ
ยังไม่มีแบบนี้
อืม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ